มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบนซ์ เรซซิ่งฝากคำพูดนี้ไปถึงพีแฟนใหม่ของแพท เบนซ์ เรซซิ่งอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช อดีตสามีดาราสาวแพท ณปภา ตันตระกูล เปิดใจในรายการทัวร์มาลง ถึงเรื่องราวหลังพ้นมลทิน รวมทั้งเปิดใจเรื่องราวของอดีตภรรยาอย่างแพท ณปภา กรณีเช้าประกาศโสดแล้วตกเย็นก็ไม่โสดแล้ว เบนซ์กล่าวว่าโดยส่วนตัวยังไม่ได้เจอน้องพีเหมือนกัน แต่ได้เห็นตามสื่อผมมองว่าก็น่ารักนะ เขามีอะไรที่คล้ายกันจากที่ดูในไลฟ์ ด้านพิธีกรปุ้มปุ้ยยิงคำถามว่าโอเคไหม ถ้าเป็นคนนี้ดูแลแพท อดีตสามีเผยว่าไม่ว่าจะเป็นใคร ถ้าสามารถทำได้ ให้แพทมีความสุขได้เพื่อทดแทนในวันที่ผมไม่ได้มีโอกาส แล้วเขามาเติมเต็มในจุดนี้ผมยินดีมาก ที่ได้เห็นคนที่ผมรักมีความสุข ถามหัวใจตัวเองหรือยังว่าพร้อมจะเปิดรับใครเข้ามาหรือยัง ซึ่งเบนเองบอกว่าผมเองไม่ได้ปิดกั้นครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาบ้างแล้วครับ ทุกทิศทุกทางเลย แต่ยังไม่อยากโฟกัสเป็นพิเศษ ในขณะที่เบนซ์เปิดใจถึงการปรับตัวใช้ชีวิตข้างนอก นับจากวันนี้ที่ได้ออกมา 2 อาทิตย์แล้ว เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นทุกๆวัน กินได้เยอะขึ้น แต่การนอนยังนอนไม่ค่อยหลับ ซึ่งเราเองต้องยอมรับปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ เพราะเราจะมีเวลาอย่างไม่จำกัดที่จะอยู่กับตัวเอง มีความคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ที่ถูกพลัดพรากจากทุกสิ่งอันเป็นที่รัก อิสรภาพจะหายไปหมดเลยนะครับ จุดที่ดาวมากๆเคยคิดฆ่าตัวตาย แต่พอคิดถึงลูกก็ไม่ทำ พูดถึงความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาสาวแพทกับลูกชายเรซซิ่ง ที่ได้เห็นหน้าคุณพ่อตอนอยู่ข้างในบ้างไหม เบนเล่าว่าตอนอยู่ข้างในผมจะไม่ให้เขาเห็นผมในสภาพนั้น เพราะก่อนจะเกิดเรื่องศาลตัดสินคดี เราก็มีประสบอุบัติเหตุจนเข้าโรงพยาบาล ลูกเขาก็เลยคิดว่าเราอยู่โรงพยาบาลมาตลอดครับ แต่ไม่ได้เจอกัน 3 ปี เด็กเขาก็จำเรา แต่ว่าจำได้แต่ก็จะเขินเกรงๆกันบ้าง แต่ก็ใช้เวลาปรับตัวเข้าหากันละลายพฤติกรรมกันได้ครับ ซึ้งเลยค่ะ เบนซ์ เรซซิ่งฝากคำพูดนี้ถึงแฟนใหม่ของแพท ณปภา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ